เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เอาล่ะในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ เปิดกล่องขึ้นมาแล้วก็ขอดูเลยครับ Standard เงื้อโอ้โห แสบสันจริงๆ มาดูก่อนซิ ด่านนี้เรามีการเงินจาก Heli Pilot เนาะถ้าจะสู้ตัวเหล็กเราก็ โอ้โหไม่ง่ายนะเนี่ย เรื่องจริง โอ้แต่เงินสตาร์ทมีตั้ง 1,700 ก็ยังโอเคแต่สตาร์ทที่ด่าน 5 โอเคโอเคไม่โอเคก็ต้องโอเคครับไปลุย สตาร์ทมาตอนแรกแน่นอนนะต้องวางฮีโร่แน่ๆแล้วผมลองเช็คดูก่อนอุ้ยมันวางได้แฮะแต่ไม่เป็นไรพวกตัวอย่าง Heli Pilot เนี้ยให้มันไปวางในจุดอื่นอะไรยังไงก็ได้ แต่ทำให้ทราบ ออกวางได้โอเคตรงนี้วางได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 ้ด่านนี้จำนวนการวางก็โอเค แต่ ศัตรูมันมาได้หลากหลายเส้นทางครับผมตอนนี้มันมาทางนี้ก่อน มันมาทางนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ เจ้านี่ไว้ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์หลายอย่างอยู่ เฮ้ยแต่ว่าจุดตีมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ โอ้ยมันวางตรงสไลเดอร์ได้ด้วยครับอันนี้ผมเพิ่งรู้ด่านนี้เอาตรงผมเพิ่งเคยเล่น ไว้ตรงนี้แหละไม่เป็นไรไว้ข้างล่างหน่อยเพื่อที่จะได้สู้ตอนที่ มันจะหลุดลงไปข้างล่างครับ วางมา แล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม Dart Monkey ยังก่อนก็ได้ผมดูก่อนว่ามันจะมาทางไหนเนาะ โปะปะโปะปะโปะปะ แล้วก็ Heli Pilot เนี้ยอาจจะต้องมีเลยตัวนี้ผมจะต้องเอาเป็นสายเงินคือถ้ามีเงินบ้าง เราก็จะซื้ออ๋อเราใช้เจ้านี่ได้นี่ ตัวเหล็กพรางตัวเราใช้สิ่งนี้ได้ เรามีฮีโร่ที่คอยตัดพรางตัวให้อยู่แล้ว แต่ว่า วางได้แฮะโอ้โหวางได้เยอะแฮะ เอาวางมาก่อน Heli Pilot ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยต่อสู้นะหลักๆหน่อยนึง เพราะว่าตัวอย่าง Heli Pilot มันมีความอิสระครับ มันมีความอิสระในการต่อสู้ค่อนข้างเยอะ <coughs> ที่ผมไม่ค่อยชอบเล่น Heli Pilot ใน สายนี้เท่าไหร่ก็เพราะว่า เอาไปก่อนไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าจะเอาการเงินก็ต้องมีสายนี้ ถ้าผมอยากสบายนะผมต้องปรับ Heli Pilot ตัวนี้ให้เป็นสายบน เพื่อทำให้เขาเนี่ยมี Quad Dart ด้วยแล้วก็ Pursuit สำคัญก็น่าจะเป็นเจ้า Pursuit เนี่ยแหละ เดี๋ยว Pursuit มาก่อน ผมจะได้ไม่ต้องแบบว่าคอย ขยับการวิ่งอย่างเงี้ย บางทีเดี๋ยวผมพลาด ให้ตัวเกมเขาขยับให้เองเลยดีกว่า ใช้ Heli Pilot ในการเล่นนี่มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ เพราะเราได้บังคับเขาครับ เราได้บังคับเขาแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมไม่ต้องบังคับแล้ว มันบังคับเอง มันจะไปหาตัวที่อยู่หน้าสุดให้กับเรา ก็ถือว่าโอเค ผมจะได้แบบว่ารู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบาย แต่อย่างที่บอกปัญหาของด่านนี้มันคือตัวเหล็กครับ มันคือตัวเหล็กแน่ๆ ด่าน 28 ผมต้องใช้ Heli Pilot เนี่ยแหละ สายบนในการจัดการ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากอัพ Heli Pilot สายกลางเพื่อเงินมาก่อน แต่เห็นดูจากทรงแล้วผมอาจจำเป็นที่จะต้องอัพสายบนเพิ่มขึ้นมาก่อน เพื่อทำให้จัดการกับ เจ้าตัวเหล็กได้ ไม่งั้นก็จะลำบาก <coughs> แต่ผมวางแผนอะไรบางอย่างมาแล้วนะ ผมพอจะรู้แล้วว่าผมควรจะวางอะไรไว้ตรงไหนตรงไหนบ้าง แต่อย่างที่บอกล่ะ ปัญหามันคือตัวเหล็กครับ มันคือตัวเหล็กตัวเดียวเลย ที่ผมว่าน่าจะยังแบบพอสร้างปัญหาให้กับเราได้ คือตอนนี้ต่อสู้กับพรางตัวเราไม่มีปัญหาแล้วครับ เพราะว่า Heli Pilot ตัวนี้ผมอัพสายกลางมา เขาก็สามารถที่จะ ต่อสู้กับพรางตัวให้กับเราได้อยู่แล้ว แต่ตัวเหล็กนี่นะสิ ผมว่าเกมนี้เหมือนบังคับเราให้เราเล่น Heli Pilot สายบนขึ้นมาก่อนในด่าน 28 น่าจะต้องทำอย่างนั้นก่อน ผมต้องมีตัวต่อสู้ก่อนเนาะ ผมจำเป็น ตัวนี้ผมจำเป็น แล้วผมค่อยสร้างเพิ่ม ผมค่อยสร้างเพิ่ม ก็ตัวนั้นจะเป็นตัวหลัก ไม่งั้นด่าน 28 ผมสู้ไม่ได้ครับ และ Heli Pilot ในด่านนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคด้วยไง ไว้ใจได้อะพูดตรงๆว่าไว้ใจได้ ส่วนเจ้านี่เดี๋ยวผมอัพไปเป็นดาวดราฟก่อน แล้วก็ไปสายกลางต่ออีกระดับหนึ่งเพื่อเพิ่มความสามารถการเงินขึ้นมา มีวิธีแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ บางทีบางด่านเราไม่สามารถที่จะมี option ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็มาได้มากเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้น ย้ายไป ผมย้ายเองเนี่ย เอาละประเด็นก็คือด่าน 40 ผมไม่แน่ใจว่าจะชนะได้หรือเปล่า จากการกดความสามารถของฮีโร่แล้วก็บวกกับ Heli Pilot อาจจะนะ อาจจะพอเถียงได้บ้าง แต่ก็ไม่ชัวร์ก็ไม่ชัวร์ แล้วตัวอย่าง Monkey Ace กับ Heli Pilot ในด่านนี้ ผมว่ามันก็เป็น option ที่ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเลย พอได้ ดาวดราฟนี้ต้องอยู่ประมาณนี้สวยเลย ผมวางแผนอะไรไว้แล้ว แต่ว่าขอให้ผ่านด่าน 40 ไปได้ก่อนแล้วกัน ตัวหลักๆของเราในการต่อสู้น่าจะเป็นตัวอย่างMonkey Ace นะ Monkey Ace ผมหลบมาก่อน หลบมาเตรียมฝั่งนี้เพื่อผลัก มันใช้เงินเท่าไหร่นะ เป็นหมื่นอะ 8,000 โอเค ไม่ได้แพงมากก็ยังพอคุยกันรู้เรื่องครับ ไปฝั่งนู้น อย่างที่บอกผ่านด่าน 40 ได้ ถือว่าโอเค ผมรีบเอาเจ้าเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวตัวเรนโบว์มันมา ผมเอาเจ้านี่ช่วยจัดการก่อน Rainbow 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 ไม่พอไง มันมี rainbow แบบ regen มาด้วย ไปยัง ยัง ไปได้ยัง ไปได้ละ โอเค ด่านนี้แหละ ที่ผมรู้สึกว่ากังวล ประเด็นมันอยู่ว่าเราต้องจัดการเรือบินให้พังออกมาให้ได้ก่อน โอเค ถ้าพังออกมาได้ก็ไม่น่ามีปัญหาละ เพราะว่ามันโดน downdraft ผลักกลับได้ครับ แล้วเราก็อัพได้แล้วด้วย ทีนี้เราก็มีความสามารถเรื่องการเงินเพิ่มขึ้นมา โอเค ทีนี้คำถามผมคือ ผมจับ downdraft ให้กลายเป็น tier 5 หรือผมจะ spam tier นี้ขึ้นมาก่อน ถ้าผมคิดจะ spam tier นี้นะ ผมมีความรู้สึกว่าผมใช้วิธีล็อกมันดีกว่า ใช้วิธีละตัวก็ได้ไม่เป็นไร ไหวไหมอะ Heli Pilot สายบนคนเดียวไหวใช่ไหม ไหวไหม แต่ถ้ามาหาฮีโร่เดี๋ยวฮีโร่กดความสามารถให้ ถ้าไหวผมจะเร่งความเร็วแล้วนะ เร่งละ น่าจะไหวละ เพราะว่าฮีโร่ช่วยตีปุ๊บก็ดีขึ้น โอเค โอเคครับ โอเคครับอุ้ยแต่ด่านนี้ไม่น่าแฮะ ด่านนี้ไม่น่า นาย กลับมาช่วยเขาหน่อยมา กลับมาช่วยเขาหน่อย คือเจ้าเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับพวกบลูนตัวเล็กๆได้ครับ เพราะว่าเขามีการผลักกลับ ข้อนี้ดีอยู่นะ การเร่งความเร็ว กดเงิน ทีนี้ผมกลับไปล็อกที่เดิมครับ แล้วก็สร้างตัวใหม่ ล็อกไว้เลย ล็อกไว้ตรงนี้ ก็ไม่แย่ คือมีความสามารถช่วยผลักบ้างอ่ะ ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ ผลักกลับมันจะได้มีเวลาในการต่อสู้มากขึ้น และ Heli Pilot ตัวนี้นี่ถ้าอัพใส่บนเพิ่มขึ้นมาก็ดีเหมือนกัน แต่การป้องกันตอนนี้มันยังแบบอยู่ในช่วงเอาตรงๆพอดีพอดีอยู่ครับ ผมถือว่าผ่านอยู่ ผ่านใช่ไหมอ่ะ เพิ่งพูดผ่านอยู่ทำไมตอนนี้มันดูทุลักทุเลครับ กดเผื่อไว้กัน โอเค เพิ่ม Heli Pilot ไปอีก ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้เพิ่มแต่ Heli Pilot ไปก่อน เพื่อเพิ่มความสามารถในการ ทั้งป้องกันในการโจมตีด้วย แล้วก็เงินด้วยครับ ไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ดักตามจุดต่างๆ แล้วก็มี skill กดได้เงิน เทียบพึบ ป๊าบ ได้เงินเพิ่มขึ้นมาครับ เพิ่ม downdraft ขึ้นมาอีก แล้วได้อีกอันนึง ป๊าบ แล้วตอนนี้ฮีโร่เรามีกด skill ที่จะ ไอ้เจ้ามังกรที่หมุนๆอยู่นั้น เขาจะออกมาเผยร่างออกมาโจมตีได้นะครับ เสริมความแข็งแกร่งอีกหนึ่งระดับ ก็ถือว่าได้เยอะ แล้วก็ได้ support ชินกอีกหนึ่งตัว อันนี้อาจจะต้องกด skill ความสามารถของฮีโร่เพิ่ม อ่ะ กดสักหน่อย เพื่อทำให้รู้สึกปลอดภัยไปเลย แล้วก็อัปเกรด สายเงินขึ้นมาอีกหนึ่งตัว อย่างที่บอกครับ ถ้าเป็นไปได้เจ้านี่นี่เอาเป็นสายเงินให้หมดนะ คือจำนวนจำกัดมันมีอยู่ ไว้จำกัดเต็มครบเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนเจ้านี่ผมว่าไว้สักประมาณตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ มา อัปเกรด อัปกดเงินขึ้นมาอีกนะ ปึ๊บ เอา support อีก แล้วก็ทำให้เป็น tier 5ตัวหนึ่ง แล้วก็จะซื้อเจ้า Specter สักตัวหนึ่ง หลังจากมี Specter ผมจะเปลี่ยน Heli Pilot ตัวนี้สายบนตัวนี้เป็นอย่างอื่นซะ กดความสามารถของฮีโร่ช่วยเหลือ สวยอยู่ ฮีโร่ตัวนี้นี่ใช้ได้นะ อย่าได้ดูถูก ฮีโร่เจ้าเอเทเน่ตัวนี้เด็ดขาดนะครับ นอกเหนือจากความสามารถในการช่วยเหลือเรื่องการต่อสู้กับพรางตัวแล้ว ตัวเขาจริงๆเก่งกว่าที่คิดนะครับ จะไหวไหมเนี่ย ไหว โอเค ไหวใช่ไหม โอเคไหว งั้นเราเล่นตัวแข็งแกร่งของเราได้ละ นั่นคือ Specter ครับ ถ้าได้ Specter มาผมว่าดี ขอ Specter ก่อน ผมอยากเสริมการป้องกันขึ้นมาก่อน โอ้ยแย่ละ ต้องกด skill ฮีโร่ skill ฮีโร่ โอเค ถ้ากดได้ปุ๊บ ผมรู้สึกสบายใจละ โอเค เร่งความเร็ว skill ฮีโร่นี่มันดีจริงๆเลย แข็งแกร่ง เดี๋ยว Spectre ให้ได้ก่อน เราค่อยอัปเกรด อย่างอื่นเพิ่ม ทั้งแบบการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่อยเพิ่มหลังจากนั้น ตอนนี้เรา กดเงินจากกล่อง โอ้โห ได้มาเยอะเหมือนกันนะ อีกนิดนึงครับ 19,000 ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น สำหรับการเงินประมาณนี้นะ ผมถือว่า พอดีพอดีกำลังสวย กด skill ฮีโร่อีกทีนึงนะ ด่านนี้นี่มันอยู่ที่การกด skill ฮีโร่ช่วยเหลือ ทุกอย่างโดยรวมแล้วมันแบบมันค่อนข้างโอเคอยู่ เดี๋ยวผมจะได้ตัวแข็งแกร่งของด่านนี้แล้ว นั่นก็คือเจ้า Spectre ถ้าได้เขามานี่อีกเรื่องเลยครับ คนละเรื่องเลยครับ แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องการมองเห็นพรางตัว เพราะว่าเรามีฮีโร่ตัวนี้คอยทำให้มองเห็นพรางตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะอัพคู่กับสายบนก็แข็งแกร่งไม่เลวแบบนี้ครับ ก็ตีพรางตัวเป็นอยู่แล้ว และอย่างการทำให้มีความสามารถหย่อนระเบิดนั้นไม่จำเป็นสำหรับผมครับ ถ้ามีเจ้านี้แล้วผมขายเจ้านี้ได้ วางใหม่ เพื่อเอาเป็น สายเงินขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตำแหน่งที่จะวาง ตรงนี้มีหนึ่งที่ค่อนข้างดี ผมว่าวางไว้โซนตรงกลางที่ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ไว้ตรงอันนี้มันพอโท เอาเป็นปึ๊บ <coughs> ตรงกลางตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวอัปเกรดเป็นสายเงินอีกครับ ถ้ามีโอกาสเอาเงินมาซะ พอ Spectre เป็นผู้รับหน้าที่ทำ damage แทนละ เป็นผู้แบกแทน แล้ว Spectre ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปอยู่ข้างหน้าเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นครับ เขาตีได้แบบสบายอยู่ละ จากที่ไหนก็ได้ โอเค แล้วถ้าการเงินประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวผมคิดก่อน ผมเอาเป็น faster firing ดีกว่า นะ เดี๋ยวรอก่อน เพราะว่าอัพไม่อัพไม่จำเป็นขนาดนั้น ผมจะทำสักตัวหนึ่งของ Heli Pilot ให้กลายเป็น tier 5ครับ ผมชนะ challenge ธรรมดา แต่นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะ อีกไม่นานก็จะถึงด่าน100อยู่แล้ว ผมจะรออะไรล่ะครับ เพราะว่าด่าน100ก็เก็บ Insta Monkey ไปพร้อมๆกันไปเลยน่าจะดีกว่า เอาละ เอาใครดีเป็นครับ เป็น tier 5ใครดีนะ เอาตัวอย่างตัวนี้กำลังดี มันคือคนนี้ครับ เดี๋ยวบอกว่าเจ้านี่เป็น tier 5เพิ่มความสามารถเงินอีก แล้วก็มีความสามารถกด skill เพื่อเรียกศัตรูได้ ให้เพื่อนเรียกตัวเขาเรียกว่าอะไร sniper เนาะ มันเหมือน sniper อะแต่มันก็ยิงเร็ว sniper เกมนี้นี่ความสามารถในการยิงนี่เร็วเหลือเกินครับ เหมือนไม่ใช่ sniper ครับ และเจ้านี่จำกัด tier ด้วย อันนี้น่าเกลียด ผมวางไว้ตัวนึงเพราะมันฟรีใช่ไหม เอาขึ้นเรือ เอาขึ้นไปเลย ไม่มีประโยชน์หรอก แต่เอาขึ้นไว้ <laughs> ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรอก ไม่ได้ช่วยเยอะเลย โอเค เพราะฉะนั้นด่านนี้การเงินของเราก็เต็มที่แล้ว เราไม่สามารถทำได้มากกว่านี้แล้วครับ ผมทำเป็น Heli Pilot สายเงินอย่างเดียว กล่องมันอยู่ไหนอะ โอเค อยู่นี่ เงินเรามีอยู่ 20,000 ค่อนข้างกลับมาเร็วอยู่นะ ก็ถือว่าดีครับ <coughs> การเงินไม่ได้แย่ อันนี้ผมเริ่มอัพเล่นๆละ ก็ไม่เชิญเล่นๆขนาดนั้นหรอก มันก็ช่วยได้อยู่ <coughs> ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะครับทุกคน มีแผนจะไปเที่ยวอะไรที่ไหนกันไหม ลองคอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะ แต่ส่วนตัวผมคงจะไม่ได้ไปไหนครับ ผมคงจะไม่ได้ไปไหน ผมอยากจะ พักผ่อน เพราะว่าถ้าไปเที่ยวในช่วงเทศกาลเนี่ย มันค่อนข้างที่จะคนเยอะเดินทางลำบาก สู่ผม พยายามหาวันเที่ยวในวันที่ไม่ใช่เทศกาลน่าจะตรงรูปแบบของผมมากกว่า ตอนนี้มี 50,000 อันดับแรกผมจะซื้อ Flying Fortress ก่อนเลย ถ้าได้ Flying Fortress ก็ ปลอดภัยทันทีแล้วอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ จะทำ tier 6ให้ได้ด้วยด่านนี้ ถ้าเป็นไปได้นะ เพราะตอนนี้แค่ Spectre เนี่ย tier 4ตัวเดียวเนี้ยก็ช่วยได้เยอะแล้วอ่ะ เนาะ ก็ช่วยได้เยอะ ไว้ใจได้ นะ Flying Fortress นะ แค่เนี้ยก็รู้สึกแบบ <coughs> DDT มาผมยังเฉยๆเลยครับ ตอนเนี้ย เอาละเพิ่ม ปึ๊ก เอากลางมาก่อนแล้วก็บน ให้มันไว้ center อย่างนี้นั่นแหละ ทำเป็น tier 5อีกหนึ่งตัวครับ ตัวป้องกันหลักของเราก็คือเจ้าพวก Heli Pilot เนี่ยแหละ ไม่ใช่ เจ้า Monkey Ace เนี่ยแหละ แรกๆก็เป็น Heli Pilot ยอมรับ แต่หลังๆมาก็จะเป็น Monkey Ace เจ้านี่วางไว้ก่อน <coughs> ส่วนเจ้านี้ก็ชัดเจนเรื่องสายไปก่อน เพื่อที่เราจะมี Tsar Bomber เนี้ยรอไว้ก่อนครับ เราตีเร็วอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพ Monkey Ace สายบนให้กลายเป็น tier 5ก่อน ไม่ได้ใช้เวลานานเลย เพราะว่าการเงินของเรามันก็โอเค ไม่ได้แย่ ใกล้ได้แล้วมั้ง <coughs> นิดนึง โอเค คราวนี้แข็งแกร่งเลยครับ แล้วผมแอบชอบตรงที่ว่า ฮีโร่ของเราเขาช่วยเรื่องของการมองเห็นพรางตัวไปแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินในการ ไม่เขาเรียกว่าอะไรเสียสายการอัพไปกับตัวที่แบบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็เดี๋ยว Tsar Bomber แป๊บเดียว แต่การจะทำเป็น tier 6ได้นี่นะสิจะแตกต่างอาจจะเก็บเงินไม่ไหวนะ จะไปด่านร้อยนี่อาจจะมีเงินไม่พอที่จะซื้อ Goliath Doomship 700,000 นี่มันแพงไป แต่ผมว่าใช้แค่เนี้ยก็เหลือแหละละ เรามีทั้งการกดลูกระเบิด ที่รุนแรงมาก มีการกดลูกระเบิด มีการปล่อย missile ใส่พวกเรือบิน มีเจ้า Spectre Flying Fortress ที่ช่วยโจมตีได้แบบว่าสุดขีดจริงๆ แต่นี้ศัตรูไม่ใช่ปัญหาแล้ว สบายครับ สบาย สบายมาก <laughs> โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพลังชีวิตก็ได้เพิ่มจากการกดกล่องพวกนี้ด้วย ไหนๆเราก็ซื้อ Goliath Doomship ก่อนด่านร้อยไม่ได้ ผมว่าจบที่ด่านร้อยก็ถือว่าพอละ เราไม่จำเป็นต้องไปไกลไปกว่านั้นละ แต่สิ่งที่เราสามารถเสริมการป้องกันขึ้นมาได้โดยที่ไม่ได้เล่นเจ้า Goliath Doomship ก็คือการสแปม เจ้า Spectre เนี่ยแหละ สแปมเจ้า Spectre ก็ดีเหมือนกันนะ ผมเล่าว่าแล้วว่าวางไม่ได้ เพราะผมวางไม่ละเอียดไปนิดนึง แต่เงินก็มีแค่นี้แหละตอนนี้นะ เก็บตังต่อครับ ไม่เดี๋ยว นี่เราผ่านด่าน 90 แล้วสู้ DDT ไปแล้วเหรอ โอ้โห เหมือนไม่ได้สู้เลยครับ มันเร็วเหลือเกินนะ อย่างที่บอกเราเพิ่มเจ้า Spectre เข้ามาขนาดนี้นี่ DDT ก็ไม่ไหวหรอกครับ DDT ก็ไม่ไหวครับ หมุนเป็นตรงกลางเข้าไปครับ หมุน สายท่าอากาศยานนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเราเล่นดีๆเนี่ย ด่าน 95 DDT มันโผล่มาแล้วนะ แต่ถ้ามองดีๆมันจะโผล่มาแค่หัวแป๊บเดียวเท่านั้นครับ แล้วมันก็หายไปเลย ถูกละลายหายไปกับลูกกระสุน missile นะครับ กระสุน missile ทำลายทิ้งให้หมดนะ โอ้โห อย่างนี้นี่เจอใครผมก็ไม่กลัว ตรงนี้วางไม่ได้เนาะ เจอใครผมก็ไม่กลัวตอนนี้ แข็งแกร่งซะเหลือเกิน วาดวาดวาดโอ้ฮีโร่เราก็มียิงช่วยยิงตลอดเวลา สมบูรณ์แบบด่าน 98 นี่ศัตรูมันบุกมานี่ผมไม่ได้เห็นอะไร เลยอะ่ะ ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ละ แต่เราก็ยังไม่วายที่จะวางต่อไปกับด่าน100นะอุ้ยพังเร็วมาก โอ้โหอุ้ยได้เรียงวันค่อนข้างดี tier 3 tier 3ก็ไม่แย่นะครับอินสตาแมงกี้เป็นดูอิต tier 3เนาะ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้าง ผมไม่แน่ใจมันสร้างโอ้โหมันยังจริงๆด่านนี้มันก็ยังมี ตำแหน่งวางได้เยอะมากมันวางเรียงขนาดนี้ได้เลยเรียงลงมาถึงตรงนี้ ก็เราใช้เงินเป็นจาก Heli Pilot อ่ะมันไม่ได้ดีมากแต่มันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ผมถือว่ามันไปด้วยกันได้อยู่นะ สบายครับผ่านด่าน100แบบชิวๆอัพอันนี้เพิ่มมาอีก ก็เจ้านี่ถ้าได้ก็เอาอีก เอา Heli Pilot ให้แบบว่าหมุนอยู่ตรงกลางเนี่ยแบบว่าสุดยอดไปเลยนะ พอหลังจากด่าน100นะผมสังเกตมาแล้ว การเงินที่ได้เนี่ยถ้าเราไม่มีการเงินอื่นเสริมขึ้นมานะการเงินหลังจากด่าน100แล้วมันจะได้น้อยมากครับ มันจะได้ต่ำมากอะเหมือนยิงเรือบินตัวหนึ่งที่ได้แค่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยขอโทษขอโทษขอเดินโต๊ะ มันได้แค่หลักร้อยอะครับมันแทบจะ ใจร้ายกับเราสุดๆเลยครับ ทีมนี้แอบโหดนะนี่ไง มันโหดเพราะเจ้าสเปกเตอร์เนี่ยแหละ น่าจะประมาณนี้แหละด่านนี้ เพราะว่าทำอะไรมากไปกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นนะ วับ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  เราก็เริ่มมีการเห็นหัวศัตรูขึ้นมาบ้างละ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัว DDT นี่แอบกังวล เฮ้ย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 มันก็มาได้ไกลเหมือนกันนะ ฮะ มันก็มาได้ไกลนะ กดกล่องกดพลังชีวิตนะ อัปเกรดให้กลายเป็นสเปกเตอร์อีกหนึ่งตัว ดูสิถ้าเขาสู้กับการดื้อดึงของเราในการ spam Spectre ขนาดนี้เนี่ย เขาจะกล้าสู้กับเรามากขนาดไหนครับ ตัวอย่างที่บอกมันก็เริ่มบุกมาได้ประมาณนึงนะมาบุกมาได้ไกลอยู่นะ หน่อยแน่ แต่นอกนั้นก็โอเค กล่องเก็บกล่อง ปั๊บปั๊บ เฮ้ยมันจะชนะเรานะเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้โอ้โหหยดระเบิดไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรก็ได้ประมาณเกือบด่าน120ก็ถือว่าโอเค DDT เสริมเหล็กนี้มีทั้งความเร็วนะเราไม่มีตัวไหนที่ช่วย slow ช่วยหยุดช่วยยื้อได้ก็ลำบากหน่อยที่จะจัดการแต่จริงๆอ่ะไอ้ระเบิดเจ้าสายกลางของ Monkey S เนี่ยช่วยได้แค่กดไม่ทันไปแป๊บหนึ่งเท่านั้นเอง ประมาณนั้นเอ้ยบานาน่าฟาร์มแน่นอน โอ้300 031โอ้ยโอเคนะสายนี้ได้อยู่ โอ้ยสายนี้ก็ได้อยู่โอ้โหได้อินสตามังกี้บานาน่าฟาร์มที่แบบดีทั้งนั้นเลยอะครับ ได้ tier 3อย่างละตัวได้สายบนสายกลางสายล่าง ผ่านใช้ได้ใช้ได้ โอเคประมาณนั้นครับโอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเราไม่สามารถที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อ Goliath Doomship ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการ spam Specter ในด่านรูปแบบประมาณแบบนี้ก็ถือว่าเป็น option ที่ดี มี Flying Fortress หรือไม่มีนั้นส่วนตัวผมว่าขอแค่มี Specter หลายๆตัวหน่อยเอาเงินที่เราจะซื้อ Flying Fortress มาซื้อ Specter เนี่ย ก็ช่วยให้เราสามารถผ่านด่าน100ได้ครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปมากกว่านั้นเล่นแค่ผ่านด่าน100ได้ผมก็ถือว่าโอเคละประมาณนั้นนั่นเองนะ เอาละครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดไลค์พูดไปแล้วกดกระดิ่งนะสำหรับ การ subscribe เนี่ยต้องกดด้วยไม่งั้นพอมีคลิปใหม่มาบางทีมันพลาดไปได้นั่นเองนะครับเอาล่ะส่วนผมในการเล่นครั้งนี้ก็ขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม